สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพข่าวทะลุไมค์ ก็มากันแต่เช้ามืดนะครับ ตี 5:30ก็เป็นเวลาของข่าวทะลุไมค์ที่ท่านทั้งหลายรอฟังกันอยู่ อ่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีครับตรงกับวันที่9มิถุนายนพุทธศักราช 2565 ขึ้น10ค่ำเดือน7ปีขานนะครับ เดือดร้อนกันทั่วไป เดือดร้อนกันทั่วหมดทั้งแผ่นดินของแพงทั้งแผ่นดิน ที่บอกว่าเงินเฟ้อ 7% เนี่ยผมดูข่าวมาตอนเช้ามืดเนี่ยนะครับ ดูข่าวมาตอนเช้ามืดเนี่ย มันปาเข้าไป คาดว่าไม่ใช่ 7% แล้วครับ เงินเฟ้อมันพุ่งไปถึงเกือบ 10% ท่านผู้ชม เพราะอะไรเพราะน้ำมันดีเซลเนี่ย มันขึ้นไปอีกลิตรละกว่า2บาท แล้วก็ ดันเงินเฟ้อเมื่อเดือนที่แล้วนี่ดีดขึ้นไปแตะ7บาทขออภัย 7.1% เดือนมิถุนาที่เรากำลังอยู่วันนี้นะครับวันที่9เนี่ย เรากำลังอยู่ในวันที่9มิถุนายนเนี่ยต้องจับตาดูเงินเฟ้อในช่วง3เดือนต่อจากนี้ ถ้าสูงขึ้นต่อเนื่องเฉลี่ยเดือนละ 8-10% ถือว่าอันนี้เสี่ยงมากท่านผู้ชม อาจจะทำให้เงินเฟ้อทั้งปีเกิน 5% และอาจจะปรับดอกเบี้ยเร็วขึ้นฉะนั้นรัฐบาลจำเป็นต้องตรึงราคาน้ำมันดีเซลให้อยู่แค่35บาทต่อลิตร ต้องตรึงให้จนถึงกันยายนนะครับ เพื่อพยุงเงินเฟ้อไม่ให้มันสูงเกินไป และเวลานี้มันมีสัญญาณขาดแคลนวัตถุดิบโดยเฉพาะอาหาร จากกรณีหลายประเทศเขางดส่งอาหารออกนอกครับ เพราะเขาต้องไว้กินในประเทศเขา ตรงนี้อาจจะทำให้เกิดภาวะขาดแคลนสินค้าบางตัว ยิ่งกดดันให้เงินเฟ้อ มันอาจจะสูงขึ้นครับ นี่ภาวะเศรษฐกิจไทย เข้าขั้นแล้วนะครับท่านผู้ชม เข้าขั้นหนักหนาสาหัส สถานการณ์สินค้าเดินหน้าขึ้นราคาเริ่มตั้งแต่พฤศจิกายนเมื่อปีที่แล้ว ก็เห็นได้ชัดนะครับท่านผู้ชม ว่าไอ้ผักสดเนี่ย มันแพง แพงเรียกว่าแพงเป็นวาระแห่งชาติเลย ผักชีเนี่ยที่ตลาดเนี่ยเริ่มต้นด้วย350 400ถึง500บาทก็มี บางตลาดต่อกิโลนะ ไอ้ขึ้นช่ายเนี่ย300บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำปลี40ถึง60คะน้า52บาทต่อกิโลกรัมกะหล่ำดอก75บาท ถึง100บาทต่อกิโลกรัมผักกาดขาวใน60บาทต่อกิโลกรัมรวมทั้งคงไข่เนี่ยขึ้นราคาแม่งหมด พอมาข่าววันนี้ จะเห็นว่า จะเห็นว่าต้นหอมทะลุกิโลละ110 บาทครับ อันนี้เป็นตลาดสดในกรุงเทพนะครับท่านผู้ชม ต้นหอมมีราคาปรับขึ้นอีก10 บาทต่อกิโลเป็น105 บาทถึง110 บาท ผงชูรสก็ปรับราคากับเขาด้วย มีรายงานข่าวจากบริษัทราชาชูรสยืนยันว่าเวลานี้ ยังไม่มีแผนการปรับราคา แต่ก็กำลังจะปรับราคา กำลังจะปรับราคา ผู้เลี้ยงไก่จอขยับราคาขึ้นอีกนะครับ จอขยับราคาขึ้นอีก ไส้กรอกดัง ลดปริมาณการขายครับ ลดการผลิตลง ลดการผลิตลงเพราะว่าถ้าผลิตเต็มที่ขายก็ขาดทุน ที่น่าเป็นห่วงก็คือ10 ล้อที่ภาคอีสาน ขึ้นค่าขนส่ง 5% ถึง 10% ครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเวลาเราส่งสินค้าไปอีสานหลายจังหวัด20 จังหวัดภาคอีสานเนี่ย จะเจอตรงนี้สินค้าจะแพงตรงนี้เพราะค่าขนส่งมันแพงขึ้น ส่วนไอ้บีเซไอ้ดีเซลเนี่ยไอ้เราดีใจเบนซินเนี่ยเมื่อวันก่อนลด50 สตางค์เสร็จแล้วเผลอแป๊บเดียวแม่งขึ้นมาอีกครับ ขึ้นมาอีก ส่วนดีเซลนี่ปรับราคาก่อนหน้านี้ส่งผลให้ดีเซล B7 เนี่ย B7 B10 B20 อยู่ที่33 บาท 94 สตางค์ต่อลิตร ส่วนน้ำมันดีเซลพรีเมียม B7 อยู่ที่45 บาท 36 สตางค์ท่านผู้ชม ฟังแล้วก็เหนื่อย นี่มันทำให้เงินเฟ้อเมื่อวานเนี่ยแฟนรายการผม FC ครับ เขาบอกไหนบุรวีเล่าให้ฟังสิ มันคืออะไรเงินเฟ้อเนี่ยเงินเฟ้อคือเงินมันเยอะใช่ไหมมันเฟ้อมีใช้กัน ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ผมอธิบายให้ฟังง่ายๆอย่างนี้ ต้องขออภัยคนชมรายการบุญรวีเนี่ยข่าวทะลุไมค์มีหลายระดับระดับด็อกเตอร์ระดับด็อกและก็ระดับพี่น้องประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยชาวรากหญ้า นะรายการแบกดินไง ฉะนั้นผมอธิบายนิดขออนุญาตอธิบายนิดนึง นะพยายามจะพูดเป็นภาษาไทยไม่อยากพูดเป็นภาษาลาวภาษาม้งภาษาแมวหรือภาษาต่างประเทศอื่นๆเอากันง่ายๆเพราะเราคุยกันจับเข่าคุยกัน คือมันอย่างนี้ครับท่านผู้ชมเงินเฟ้อเนี่ย มันหมายถึงมูลค่าเงินเนี่ยมันลดลง แปลว่าอะไร เทียบง่ายๆเมื่อก่อนเนี่ย เราจ่ายค่าข้าว จานหนึ่งหนึ่งมื้อเนี่ย และก็มีขนมนมเนยมีน้ำแข็งมีอะไรยังไงก็ไม่เกิน50 บาท ใช่ไหม ไม่เกิน50 บาท ผมกินก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย บางที20 บาทอ่ะ จานละ20 บาท ไอ้ชามละ20 บาท ขึ้นไป30 บาทเมื่อวานเนี่ยผมเข้าไปกรุงเทพ ไปทานก๋วยเตี๋ยวเรือแถวถนนรามคำแหง ผมก็หิวด้วยความหิวก็สั่งมากิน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 แล้วก็ พอคิดเงินก็ตกใจบอกเฮ้ย ก๋วยเตี๋ยวเรือชามละ75 บาทครับท่านผู้ชม แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรก็บอกว่าผมเห็นใจนะเห็นใจเจ้าของร้านเพราะหมูมันแพง ก็เป็นครั้งแรก ในยุคที่ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีที่ผมกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ชามละ75 บาท หลายคนบอกให้บุญรวีถูกกว่านี้ก็มีถูกกว่านี้มีครับแต่หมู3ชิ้น ลูกชิ้น1ชิ้น2ไอ้ลูกชิ้น1ลูกไอ้นั่น2ลูก คืออย่างนี้ มันต้องแบ่งให้ชัดเจนว่ามูลค่าและจำนวนเงินที่แตกต่างกันเนื่องจากจำนวนเงินเท่ากับเงินที่อยู่ในมือเราแต่มูลค่าเงินคืออำนาจในการซื้อสินค้าครับ อำนาจในการซื้อสินค้าและบริการหรืออำนาจในการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศเราไม่สามารถกำหนดหรือเปลี่ยนแปลงเองได้ไอ้คำว่าเงินเฟ้อเนี่ย คำว่าเงินเฟ้อ มันสำคัญกับเศรษฐกิจท่านผู้ชม และสำคัญกับการใช้ชีวิตประจำวันของคนทั่วไป มันสำคัญยังไง ท่านนึกภาพกลับไปเมื่อสัก10 ปีที่ผ่านมา อย่างผมเล่าเมื่อให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยเราเคยซื้อข้าวราดแกง2อย่าง25 บาทเวลานี้มีไหม25อย่างน้อยก็35 40 50แล้ว50แล้วครับ ฉะนั้นเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลดูเฉยๆไม่ได้ดู นั่นไม่ได้ครับมันจะต้องทำมันไม่มีตังค์คุณชัชชาติมาเนี่ย เป็นผู้ว่ายังไม่ถึง7 วันเลยโดนด่าแล้ว น้ำในคลองก็เหม็นฝนตกน้ำก็ท่วมตรงนั้นก็ท่วมตรงนี้ก็ท่วม เขาเป็นไม่ถึง7 วัน ปรากฏว่าไปดูงบประมาณงบประมาณไม่มีแล้ว หลายคนก็บอกเฮ้ยกู้สิออกพันธบัตรผมบอกเอาแบบประยุทธ์หรือไง คือมันต้องจำมันต้องทำออกพันธบัตรไม่มีเงินบริหารก็เจ๊งบงใครเทวดาที่ไหนก็มาเป็นไม่ได้ มันมาเป็นไม่ได้เวลาเนี้ย เงินมันไปไหนหมด มันอยู่ในกระเป๋าใคร มันโอนไปต่างประเทศมีบ้างไหมแค่ไหนอะไรยังไง เวลานี้ผมถึงบอกวันนี้ โรงงานห้างร้านหนีตายรัฐบาลประยุทธ์ คนไทยตกงานหลายล้าน ต้องผจญกับชะตากรรมอดตาย ไม่ใช่ผมมาพูดลอยๆ เพื่อกล่าวหารัฐบาลแบบ ไม่ให้ความยุติธรรมนี่คือยุติธรรมที่สุดแล้วที่บุญรวีมานั่งจุ่มปุ๊กจัดรายการข่าวทะลุไมค์ในยุติธรรมที่สุดแล้ว มันมีตัวอย่างให้เห็นนะ อย่างโรงงานบิสโตนรู้จักไหม ที่เขาผลิตยางรถยนต์ ทิ้งธุรกิจ เพราะไม่กำไร ขายโรงงานทิ้งครับ บิสโตน NCR ตัดใจทิ้งธุรกิจยางรองก้น รองการกระแทกและเบาะโฟม แล้วก็บอกว่า สานต่อมุ่งทำธุรกิจที่สร้างโอกาสเท่านั้น แต่โรงงานที่ตั้งอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้สร้างโอกาส ซึ่งมันมีกระแสข่าวมา แต่วันนี้มันเป็นเรื่องจริงแล้ว ผู้ผลิตยางรถยนต์รายใหญ่แบรนด์ดังๆชื่อบริดสโตนเนี่ย ประกาศขายกิจการ โรงงานในประเทศไทย ประกาศขายกิจการโรงงานในประเทศไทยก็ทำให้พนักงานต้องตกงาน ข่าวนี้เผยแพร่ในเพจสังคมของโรงงานตาม สื่อโซเชียลทั่วไป สื่อเขาก็ไปสอบถามกลุ่มบริษัทบริดสโตนในประเทศไทย เขาก็ยืนยันครับท่านผู้ชม ว่าเวลานี้กลุ่มบริดสโตนเนี่ยได้ขายกิจการบางส่วนขายไปแล้วออกไปจริง แต่ทั้งนี้เป็นการตัดสินใจของบริษัทตามประกาศกลยุทธ์ธุรกิจระยะกลางระยะยาวเพื่อความยั่งยืนเมื่ออยู่ไม่ได้ ก็ต้องไปครับบริดสโตนในประเทศไทยก่อตั้งเมื่อ16กันยาปี39 26ปีที่แล้ว26ปีที่แล้วแต่มาเจ๊งบงในยุคที่นายประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายก เขาก็ต้องไปเขาบอกเขาทำตามนโยบายแม่ ซึ่ง เราก็มองว่าธุรกิจอะไรที่มีโอกาสทางธุรกิจไม่เหมาะสมเราก็ไม่ทำใช่ไหมอย่างเราทำธุรกิจเนี่ย มันต้องมีความคล่องตัวในการทำธุรกิจ ธุรกิจต้องไปได้ดี มันก็เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน ผมถึงบอกมาแต่แรกอะผมพูดใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อไม่เต็มใจมันอยู่ที่ระบอบการปกครอง จะระบอบประยุทธ์ ระบอบทักษิณผมไม่เอาทั้งนั้น ทั้งสองระบอบ ผมเอาระบอบประชาธิปไตยสากลประชาธิปไตยเสรีที่ให้อำนาจประชาชน ประชาชนต้องมีอำนาจในการเลือกตั้ง และ อำนาจในการส่งตัวแทนเข้าไปบริหารประเทศ แต่รัฐธรรมนูญปี 60 เลือกตั้งปี 62 นี่จะครบ 4 ปีในปีหน้า การเลือกตั้งปี 62 พรรคที่ได้คะแนนมาอันดับหนึ่งจากนับจากจำนวนสสนะ ซึ่งประชาชนต้องการให้เขามาบริหารประเทศแต่เขาก็ไม่มีโอกาสบริหารประเทศ มันบ้าบอคอแตก คนที่ได้คะแนนสูงสุดในบัญชีรายชื่อ 71,000 เนี่ยเป็นคะแนนจาก การกำหนดของรัฐธรรมนูญเขาเรียกคะแนนพึงมี ถูกตัดทิ้งไปของพรรคอนาคตใหม่7คน ผู้คนหัวเราะกันทั่วโลกแล้วเอาไอ้คน 30,000 40,000 20,000 ไอ้ 30,000 40,000 20,000 ไม่มี 30,000 40,000 50,000 มาเป็นสสหลายคนบอกเฮ้ยบุญรวีทำไมมึงพูดเรื่องนี้จริงมันเกี่ยวพันกับมึงใช่ไหมมึงก็โดนด้วยใช่ไหมที่ถูกตกน้ำผมไม่เสียใจหรอกครับ ผมเสียความรู้สึก เสียความรู้สึกเราจะเป็นอะไรยังไงนั้น ก็อยู่ที่โอกาสและอยู่ที่ ความยุติธรรม ตราบใดที่มันไม่มีความยุติธรรม บริหารประเทศแบบนี้มันก็เจ๊งบงอย่างที่ผมบอกโรงงานนะห้างร้านหนีหมดหนีตายครับ นะหนีตาย เหมือนกับสงครามรัสเซียยูเครนระกำลำบากหนีตาย ข้างบ้านผมใกล้บ้านผม ที่โคราช เปิดห้างมา56 ปีครับ วันนี้เจ๊งบง พ่อค้าอยู่หน้าห้างเนี่ยน้ำตาคลอ ปิดตำนานคลังพลาซ่าที่ถนนอัสดาง พนักงานเป็นร้อยชีวิตผมเนี่ยไปกินข้าวบ่อยอยู่ที่นั่นผมไปตรงนั้นแทบทุกวัน นะไปลากนั่งร้านดานกิน แล้วเสร็จแล้วก็คุยกับพ่อของแม่ค้าแถวนั้นก็รู้จักผม ผมก็ไปเดินซื้อของแถวนั้น พอเห็นว่าปิดผมใจหายเลยครับ ใจหายนี่ก็เป็นการเปิดเผยเมื่อสักวันซืนนี้ ห้างสรรพสินค้าท้องถิ่นชื่อดังของคนโคราชชื่อคลังพลาซ่าที่ถนนอัสดาง โดยนายไพรัตน์มานะสินรองประธาน ของบริษัท คลังพลาซ่า ประกอบกิจการห้างสรรพสินค้า3สาขา ก็มีที่คลังพลาซ่าอัสดางคลังพลาซ่าจอมสุรางและคลังพลาซ่าถนนสุรนารายณ์ ได้ออกประกาศ แจ้งปิดการให้บริการห้างสรรพสินค้าคลังพลาซ่าสาขาถนนอัสดาง อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมา ทีนี้หลังจากที่ประกาศออกมา ก็ทำให้พนักงาน ตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวโคราชก็ตกอกตกใจเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทีนี้ คลังพลาซ่าไอ้ตรงฟุตบาทเห็นไหมเวลาผมขับรถเข้าไปจอดข้างในผมชอบเดินออกมาคุย กับเฮียแขก เขาเป็นแขกเขาขายโรตี อายุสัก65แล้ว ก็เป็นเจ้าของร้านโรตีมัตตบะ นะ ชื่อมิสเตอร์มูฮัมหมัดแอนฟาติมะ เนี่ยเจ้าเก่าดั้งเดิมฮะ อร่อย แล้วคนชอบไปซื้อโรตี ผมก็เคยไปซื้อไปฝากหลานปกติผมไม่ทานของหวานๆไม่ค่อยทาน ไปฝากหลาน ก็ขายอยู่หน้าห้างขายมากี่ปีท่านผู้ชมขายมา30 ปี เขาก็เล่าให้ผมฟัง ด้วยน้ำตานองหน้า ผมเพิ่งเห็นน้ำตาแขกคราวนี้แหละครับ บอกว่าเสียดาย เพราะผมเนี่ยย้ายมาขายโรตีที่หน้าห้างขายมานาน แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็เป็นธรรมดาจะต้องแยกย้ายกระจายกันไปเหมือนชีวิตคนเรา อะไรมันจะเกิดก็ค่อยว่ากัน ลูกค้าพ่อค้ารายอื่นๆรวมทั้งเฒ่าแก่ของห้าง เขาก็เคยเดินมาปรับทุกข์ กับเฮียแขกคนเนี้ย สภาพเศรษฐกิจที่นับวันมันจะแย่ลงนี่คนโคราชบ่นให้ผมฟัง หลังจากห้างปิดตัวลงแล้วพนักงาน100 กว่าชีวิตก็ต้องตกงานไม่มีอะไรกิน ต้องไปหางานทำใหม่ นะผมเองก็ต้องดูสถานการณ์ก่อน ถ้ายังอยู่ตรงนี้แล้วขายของได้ก็จะอยู่ต่อไปทั้งที่ไม่มีห้าง แต่ถ้ามันซบเซาถึงเวลาผมก็ต้องไปพักผ่อน เพราะอายุ 65 แล้วแต่ก็น่าเสียดาย แต่จะให้ทำไงได้เวลาเปลี่ยนสถานการณ์ก็เปลี่ยนก็ต้องปรับเปลี่ยนตาม ไอ้ห้างคลังพลาซ่าเนี่ยถือเป็นตำนานของห้างสรรพสินค้าท้องถิ่นที่โคราช มันเป็นห้างแรกๆครับเจ้าของเป็นคนโคราช แล้วก็เปิดให้บริการมาตั้งแต่รุ่นพ่อนู่นนะ ตั้งแต่รุ่นพ่อของคุณไพรัตน์นะ ตั้งแต่ปี2501มั้ง นะตอนนั้นเขาขายอุปกรณ์การเรียนชื่อคลังวิทยาอยู่ข้างวัดพายัพ พระอารามหลวงครับต่อมาเมื่อปี2519เนี่ยก็ขยายเป็น คลังวิทยาดีพาร์ตเมนต์สโตร์ในฐานะห้างสรรพสินค้าแห่งแรกของภาคอีสานด้วย แล้วก็กลายมาเป็นห้างสรรพสินค้าคลังพลาซ่า คลังพลาซ่าก็มาตั้งอยู่ที่ถนนอัสดางเมื่อปี2529 มันก็ไปเพิ่มสาขาขายดีตอนนั้นก็เพิ่มสาขาไปที่สาขาไหน จอมสุราง นะเยื้องๆกับลานย่าโมครับถ้าใครไปโคราชหรือคนโคราชก็รู้ นะย้ายมาเยื้องกับย่าโมคลังพลาซ่าจอมสุรางเมื่อ 24 ธันวาปี 34 ก็ถือเป็นห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในอีสานตอนนั้น พี่น้องชาวโคราชคนอีสานผ่านโคราชก็แวะครับ ก็แวะ คือช่วงนั้นผมไม่ค่อยได้อยู่โคราช เพราะว่า ผมต้องไปเรียนที่เมืองนอกแล้วก็ไปทำงานไปอะไรอยู่นะเกิดระยองแต่ก็เล่ร่อนไปเรื่อยก็กลับมาระยองบ้างแล้วก็ญาติแม่บ้านแม่นะครับที่นั่นนะที่โคราช นะ ก็แม่ก็ คงเป็นญาติห่างๆกับย่าโม ผมก็มาปักหลักชีวิตตรงนั้น ทะเบียนบ้านอยู่นั่นบัตรประชาชนอยู่นั่นอะไรอยู่นั่น แล้วก็ไปไปมามากับบ้าน ระหว่างโคราชกับกรุงเทพและระยอง ก็ทำธุรกิจทำไงครับ เราก็ต้องมีที่สำรองไว้ตรงนู้นตรงนี้ก็ไปขายของที่นู่นที่นี่ก็ชีวิตผมก็เหมือนกับท่านนะครับ เหมือนกับท่าน นี่เขาลงทุนเป็นพันล้านนะ แต่เวลานี้เจ๊งบงอย่างที่ผมเล่า ไม่ใช่ออกมาพูดเพื่อเป็นการ โจมตีรัฐบาล แต่สิ่งที่มันเกิดเนี่ยเศรษฐกิจจริงอยู่รัฐบาลอาจจะโทษไอ้โควิดอาจจะโทษไอ้เรื่องรบยูเครนนู่นนี่นั่นแต่มันเป็นมานานแล้ว เราไม่มีเงินตราต่างประเทศ ไม่มีเงินตราต่างประเทศเข้ามา มันก็เลยจะต้องหาเงินตราต่างประเทศจากการท่องเที่ยว แต่ถ้าขืนยังเป็นอย่างนี้ต่อไปนะท่านผู้ชม มันดูไม่จืดครับ ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ย แน่นอนบ้านเมืองนี้ เราจะอยู่กันยังไงเงินเฟ้อ ปีก่อนนู้น1 บาท ไอ้ขออภัย1 ดอลลาร์ใช้เงินบาท29 บาทไปแลกเดี๋ยวนี้ใช้ตั้ง34 บาทกว่าเกือบ35ผมไปแลกมา 2-3 ครั้งเนี่ย ไปแลกมา 2-3 ครั้งเราก็เห็น ใช้เงินเกือบ35 บาทได้1ดอลลาร์ ในกัมพูชาที่ผมไปดู การเลือกตั้งท้องถิ่นซึ่ง สมเด็จฮุนเซนเขาชนะอยู่แล้ว 85% แล้วก็ ปรากฏว่าถ้าเอาเงินเลียวไปแลกดอลลาร์ 4,000 เลียวครับ เงิน 4,000 เลียวแลกเงินดอลลาร์ได้1ดอลลาร์ เงิน 4,000 เลียวแลกเงินไทยได้34 บาท ผมบอกว่ามันไล่แล้วครับมันไล่ทันแล้ว เงินเขมร กัมพูชากับเงินไทยราคาเท่ากันแล้วเวลานี้ ราคาเท่ากันแล้วผมจะบอกให้ นี่คือผมเปรียบเทียบให้ฟังผมเปรียบเปรยให้ฟัง ฉะนั้นเราจะอยู่กันยังไง ผมถึงเล่าเรื่องของสองผัวเมีย ที่เคยเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง เรื่องของสองผัวเมียผมเล่าเป็นตัวอย่างเท่านั้นแหละครับ เพื่อให้รัฐบาลนี้เห็นภาพ ในขณะที่รัฐบาลนี่กำลังสร้างภาพเพื่อจะเตรียมการเลือกตั้งในปีหน้าหรือเมื่อไรก็แล้วแต่ อ้างว่า ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เกี่ยวกับหนี้สินครัวเรือน ก็มีข่าวแทรกมาอย่างผมว่าเมื่อวานนี้บอกเฮ้ยเอาไปแจกคนละ10ทอง10 บาท10 บาท10 บาทมันจะไปเอาแจกได้ไง อย่าไปเที่ยวหลอกเขา รัฐบาลอาจไม่ได้พูดเรื่องนี้แต่มีคนที่เป็นสลิ่มออกไปเที่ยวพูดมันเป็นเรื่องไม่จริง พี่น้องประชาชนชาวไร่ชาวนายังเป็นหนี้เป็นสินจะทำนาเนี่ยซื้อปุ๋ยกระสอบหนึ่งปาเข้าไปเท่าไหร่แล้ว ซื้อปุ๋ยกระสอบปาเข้าไปเกือบ 2,000 แล้วมันขึ้นกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันต้องมองการไกลครับ ใครฟังรายการผมทุกวันจะเห็นว่า ผมเองก็มีวิสัยทัศน์ในส่วนหนึ่ง อย่างผมยกตัวอย่างสองคนผัวเมียทำนา ผมเคยเล่าให้ฟังไม่ทราบท่านเคยฟังไหมหรือท่านดูหรือเปล่าวันนั้นท่านชมผมหรือเปล่า เขาทำนาเนี่ยเขามีอยู่10 ไร่ ผลผลิตข้าวเปลือกเนี่ยได้400 กิโลต่อไร่โดยประมาณ โดยไม่ต้องจ้างเครื่องจักรนะครับ ไม่ต้องจ้างเครื่องจักรสองคนผัวเมียทำได้อย่างเก่งก็10 ไร่ ผลผลิตมันก็จะได้ไร่ละ400ได้ละ4ได้ไร่ละ400 กิโล10 ไร่ก็ 4,000 กิโล ถ้าข้าวมันได้ข้าวเนี่ยมันได้สูงสุดคือกิโลละ15ตันละ 15,000 แต่มันได้ไหมล่ะครับ เอาผมให้สูงสุดเลยตันละ 15,000 กิโลละ15 บาท สองคนผัวเมียจะได้เงินปีละเพราะทำนาปีครับ ปีละ 60,000 บาท ปีละ 60,000 บาทนี่ตกวันละเท่าไหร่คนละ84 บาทต่อวันนะครับ นี่ยังไม่รวมค่าหักค่าปุ๋ยค่ายา ค่าเครื่องสูบน้ำ ถ้าเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำไปเนี่ย ราคาสินค้ามันก็แพงขึ้นเหมือนเงินเฟ้อเวลานี้ไอ้เงิน84 บาท มันไม่พอหรอกครับ คุณซื้อปลากระป๋อง2กระป๋องก็หมดแล้ว มันไม่พอแล้วครับ นี่คือความเดือดร้อนของชาวนาซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ ถามว่าทำไมชาวนา ถามทำไมก็ชาวนาได้วันละ84 บาท ซึ่งมันน้อยอยู่แล้ว ก็หวังเงินแจกจากรัฐบาลหวังบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนู่นนี่เนี่ยพอสินค้าขึ้นราคาไหมไอ้เงิน84 บาทมันจะไปซื้ออะไรครับ ตาสีตาสาตามาตามีจะไปซื้ออะไรชาวนาทำนาปีละ 6 เดือน ปีละครั้ง อีก6 เดือนเนี่ยระหว่างพักก็ไปปรับดินไปแต่งผิวนาไป ปรับคันนา นะเพราะว่า บางทีน้ำมันกัดเซาะบางทีวัวควายมันไปเหยียบย่ำเพื่อเตรียมที่จะทำนาปีต่อไป หลังจากนั้นก็ปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินเป็นอาหาร บางคนเข้ากรุงเทพขายแรงงาน แต่ไม่มีแรงงานก็กลับไปบ้านปลูกมะเขือปลูกถั่วฝักยาวปลูกอะไรกิน บางคนก็ขับแท็กซี่ บางคนอยากไปขายแรงงานเมืองนอกก็ไม่มีปัญญา ฉะนั้นผมถึงบอกว่าเศรษฐกิจมันส่อพุ่งนะครับ มันพุ่ง คือมันพุ่งมันพังไม่ใช่พุ่งพุ่งแบบพัง คนจนเนี่ยพุ่ง 100% ประยุทธ์เอาแต่กู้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 ดอกเบี้ยวันละ800 ล้านนะ ดอกเบี้ยวันละ800 ล้าน ธนาคารโลกเขาเคยพูดเรื่องนี้เขาบอกเฮ้ยมันเจ๊งทั้งระบบ รายได้ต่ำกว่า150 บาทต่อวันชาวนานี่80 กว่าบาทต่อวัน กล้าเถียงผมไหมล่ะ ไปนั่งคิดให้ละเอียดสิท่านรัฐมนตรีทั้งหลายรัฐมนตรีคลังรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีอะไรก็แล้วแต่ ประยุทธ์เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจคุณต้องคิดให้ละเอียดอ่อนแบบที่ผมพูด แบบที่ผมพูดหนี้สินบ้านเมืองเวลานี้13 ล้านล้านสูงที่สุดในรอบ18 ปี คนรายได้น้อย คนไม่มีรายได้มันถึง40 ล้านนะเวลานี้ผมคิดว่าถึง40 ล้าน เงินส่วนใหญ่ที่ออกมาเนี่ยคอร์รัปชันไปเท่าไหร่ รัฐบาลกู้ไปเท่าไหร่ตัวเลขเอามาชัดๆไม่มีปัญญาหาเงิน ไม่มีปัญญาหาเงินการส่งออกเจ๊งบง เงินตราต่างประเทศจะล่อยหลอ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบบางประเทศ ที่ต้องปิดไฟ13 ชั่วโมง ซึ่งเราก็เห็นกันอยู่เป็นตัวอย่าง ฉะนั้นอย่าไปฝันว่าเฮ้ยกูจะเป็นหัวหน้าพรรคกูจะเป็นนู่นกูจะเป็นนี่ให้ลุงป้อมวางก่อนเดี๋ยวนี่เพื่อต้องประคองอำนาจต่อไปอีก4 ปีจนถึงปี70นี่คุณคิดกันอย่างนี้แต่คุณไม่ได้คิดถึงหัวอกพี่น้องประชาชนเลย อันนี้พูดกันตรงๆอย่างนี้นะไม่ต้องอ้อมค้อมกันนะครับ บุญรวีไม่มีอ้อมค้อม นะผมถึงขึ้นหัววันนี้ว่าโรงงานห้างร้านหนีตายรัฐบาลประยุทธ์ เขาหนีตายจริงๆ อย่างที่ผมเห็นเป็นตัวอย่างนี่หนีตายจริงๆครับ เอาอย่างนี้ท่านผู้ชม เอาไอ้นี่ซะหน่อยหลายคนถามมาว่าไอ้เบต้ากลูแคนเนี่ยมันดียังไง ก็บอกแล้วคนระดับปลัดกระทรวง ศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินระดับอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า เบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบท่านพูดเท่านี้ไม่ต้องไปคุยอะไรแล้ว ในหน้าใน ตำราเล่มนี้ครับบันทึกไว้หน้า221หน้า221ผมเปิดหน้านี้ บอกว่าโรคที่ประสบผลสำเร็จ ระงับการเติบโตของเชื้อแบคทีเรียระงับการยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ต่อต้านอนุมูลอิสระ โรคแอนแทรกไขข้ออักเสบโรคไขมันอุดตันในหลอดเลือดควบคุมไขมันคอเลสเตอรอลโรคหลอดเลือดหัวใจควบคุมเบาหวานและน้ำตาล ในหน้า222บอกว่าเพิ่มภูมิต้านทาน ภูมิต้านทานเสื่อมสภาพในผู้สูงอายุการติดเชื้อ โรคจากเชื้อปรสิต โรคจากเชื้อไวรัส นะไวรัสทุกชนิด นะหลงเข้าไปมันฆ่าทิ้งหมดครับโรคหวัด เบาหวาน นะ โรคเริมงูสวัดเชื้อรา นะโรคเครียดโรคติดเชื้อไวรัสอะไรนี่ เนี่ยนะครับในตำราเนี่ยมันบอกอย่างนี้ก็เอามากราบเรียนท่านให้ฟังกัน นะอันนี้เป็นคุณสมบัติในทางวิชาการของ เบต้ากลูแคนซึ่งมันเป็นชื่อสามัญนะครับ ส่วนใครจะใช้ยี่ห้ออะไรยังไงก็อีกเรื่องหนึ่ง นะ เบต้าวัน จดทะเบียน กับสำนักงานอาหารและยาคือมีเครื่องหมายอย. และยังไปขออนุญาตคออนุญาตโฆษณาครับ ในใบอนุญาตโฆษณาบอกว่าเบต้ากลูแคน ผลิตจาก ยีสต์ คือยีสต์ขนมปังเนี่ยนะครับ ดีที่สุดชนิดเข้มข้นมีส่วนผสมของ คิวเทน วิตามินซีซึ่งมันจะส่งพลัง ให้เบต้ากลูแคนออกฤทธิ์นี่เอาง่ายๆและที่สำคัญนะมันสร้างภูมิต้านทาน ให้กับตัวเรา เป็นภูมิต้านทานธรรมชาติและสร้าง เซลล์เพชฌฆาตอย่างที่ผมบอก ซึ่งไอเซลล์เพชฌฆาตเนี่ยมันเป็นเซลล์เพชฌฆาตธรรมชาติ มันจะไปฆ่าอะไรก็แล้วแต่ที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกาย นี่คุณสมบัติรวมๆนะครับท่านผู้ชม ก็ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์สุขภาพเบต้าวันหมายเลขโทรศัพท์ที่ข้างล่างจอผม นะ add ไลน์เข้ามา add ไลน์เข้ามาทั้ง2เบอร์หรือโทรศัพท์เข้าไปสอบถามรายละเอียดได้เบอร์นี้ไม่ติดก็โทรอีกเบอร์หนึ่งใครที่เป็นสมาชิกประจำ อย่าไปละวาง นะรับประทานติดต่อกันและจะเป็นผลประโยชน์ต่อท่านและคนในครอบครัว เอาแค่นี้วันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้เราพบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดาครับสวัสดีครับ